พระศาสนาต้องการพระดีอยู่นะลูกนะประเทศชาติบ้านเมืองก็คือประเทศไทยเดี๋ยวนี้เป็นพุทธศาสนาถึง 90% นะลูกนะ ก็ต้องการพวกเรา ต้องการพระดี ออกมาเพื่อไอ้พอที่จะได้กราบได้ไหว้เพื่อปกป้อง ประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกัน ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันพร้อมเทิดทูนสถาบันร่วมกัน ไม่ใช่ว่าหลบไปหมดนี่ถ้าเกิดว่าพระไม่ดีล่ะ ลูกก็เห็นนี่ เห็นไหมเราเดินกระบวนการเหี้ยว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  ไปไล่สถาบันนู่น เปลี่ยนผีไหมล่ะเดี๋ยวนี้ก็ตกนะฮะเขาเรียกว่าตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากตกแล้วเหได้ร่อนอยู่ต่างประเทศนู่นสมน้ำหน้ามันไหมล่ะ สมณเพศเป็นเพศที่สง่างาม การที่จะออกมาช่วยประเทศชาติบ้านเมืองช่วยยังไง ไม่จะไปเหี้ยวเหี้ยวเหี้ยวอย่างนั้น ออกมาช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเผยแผ่ให้แพร่หลาย เมื่อบาตปฏิกาทะเลาะเบาะแวงกันเราจะทำยังไงความสามัคคีจึงจะเกิด ประเทศชาติบ้านเมืองมีความเห็นต่าง พรรคนั้นพรรคนี้มีความเห็นต่างเราจะทำยังไงความเห็นต่างตัวนี้จะเพลาลงเกิดความสมัครสมานกลมเกลียวรักใคร่สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าไปเหี้ยวเหี้ยวสายนั้นสายนี้เสื้อนั้นเสื้อนี้อย่าเป็นบ้าที่ สมณเพศไม่ได้เป็นนะพระเจ้าไม่ได้พาทำนะ นั่นตัวอย่างแบบอย่างที่เราที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะ พระเจ้าวิทูลจะไปโค่นเมืองกรุงกบิลพัสเห็นไหมพระเจ้าก็ไปทรงห้ามพระองค์ก็ทรงห้าม พระญาติของพระองค์ทะเลาะกันเรื่องน้ำพระองค์ก็เข้าไปห้ามห้าม โดยใช้ปัญญา ห้าม ชี้ให้ทั้งสองรู้เหตุรู้ผล ไม่ได้ว่าเข้าไปเหี้ยวเหี้ยวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนี่ เดี๋ยวนี้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย ต้องการพระดีอยู่นะลูกนะเพราะ ประเทศชาติไทยเนี่ยเป็นพุทธศาสนา 90% นะลูก พระดีอยู่ที่ไหนเนี่ยพระดีอยู่ที่พระรูปนั้นทรงธรรมทรงวินัย ทรงใจที่บริสุทธิ์ มีความเมตตาครอบโลกครอบจักรวาล พูดชอบด้วยเหตุด้วยผลตามธรรมตามวินัย นี่แหละจึงทำให้เรานี่กระตือรือร้น เมื่อได้ยินได้ฟังในสมัยปีพ.ศ. 2548 แต่วกเข้ามาปั๊บ อุ้ยไม่ไหวอะ เราไม่บารมีเราไม่สร้างบารมีมานี่เราก็จะตายแล้ว พอเทวดาเข้าฝันเราก็ฝันตามภาษาเรานี่แหละว่าอีก5 ปีจะเสียนะหลวงพ่อน้อย ท่านพระอาจารย์น้อยว่าอีก5 ปีท่านจะเสียนะแล้วก็นับ ปี44 45 46 47 48 49เราฝันปี44อีก5 ปีท่านพระอาจารย์จะเสียนะว่าฝันว่าเทวดามาบอก เทวดานี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ยังมีความรู้สึกนึกคิดเป็นพระอยู่นะ แกก็สวม ใส่จีวรใส่อะไรเป็นบางครั้ง เพราะอุปนิสัยยังอยู่นะลูกมันตัดไม่ออกเพียงแสดงให้เราทราบแค่นั้นแหละ ว่าเป็นอะไรมาก่อนเป็นอะไรมาก่อนแล้วพูดให้ฟังว่าท่านพระอาจารย์ว่าอีก5 ปีท่านพระอาจารย์จะเสียนะเรื่องความเพียรเขานะว่า เราก็ฟันเข้าฝันดิเราก็ฝันตามภาษาเรานี่เราก็หากินตามความฝันนี่แหละเรานี่ ปีพ.ศ. 2544เราก็นับนี่44 45 46 47 48 49นั่น5 ปี เราก็เตรียมพร้อมอุ้ยอย่าไปยุ่ง เราก็จะใกล้จะตายแล้ว ขอเถอะกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูป กราบขอขมาพระองค์สังฆราช ตอนแรกก็กราบขอมาพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ กราบขอมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็กราบขอขมาพระสังฆราช องค์ที่ท่านนิพพานไปนั่นแหละ แล้วก็กราบขอขมาหลวงตาบัวพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกรูปที่สู้ เพราะผมจะตายแล้วพระเล็กพระน้อยรูปนี้จะตายแล้วไม่มีบารมี คงไม่มีโอกาสที่จะช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์ จะหลบเข้าป่าตามป่าตามเขาเพราะอีกไม่กี่ปีจะตายแล้วปีนี้ปี48ก็ปี49เนี่ยก็เหลือแค่เนี้ยมันอาจจะตายนี่ปี48นี่มันก็เหลือก็อะไรล่ะมันก็ออกพรรษาแล้วก็เดือนตุลาใช่ไหมล่ะก็พฤศจิกา นี่แหละตุลาแล้วก็พฤศจิกาเราอยู่นั้นเดือนพฤศจิกา เดือนพฤศจิกาเราขึ้นอยู่ดอยแม่ละเมิงนั้น ปลายเดือนพฤศจิกาเห็นไหมล่ะที่ออกจากถ้ำอินทนิลไป จนเดือนธันวามันก็เหลืออีกเดือนหนึ่ง แล้วก็จะ ตัดปี48ออกไงมันก็จะขึ้นปี49ก็เกิดว่าขึ้นปี49วันที่1เราเสียใครจะทราบได้นั่นแหละ เราจึงหลบเรากราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์เลยนะเรานี่กราบขอขมาในใจนะ เวลาทำวัดคำว่าในใจตอนนี้คือเปล่งวาจา คือเฉพาะตนไงไม่ได้ต่อหน้าครูบาอาจารย์ไงตอนแรกก็ ทำความในใจให้เกิดเมื่อทำความในใจให้เกิดแล้วก็เปล่งวาจา กราบขอขมาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะในสมัยพุทธกาลนี้พระพุทธเจ้านี้ก็ห้ามศึกอยู่ระหว่างพระเจ้าพิทูลกับกรุงกบิลพัสห้ามพระญาติทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องน้ำนั่น หลวงตาบัวนี้ออกสู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเพราะว่าพระเราทำเสื่อม ความอยากออกหน้าออกตา ลองคิดดูนะลูกนะ เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์เพิ่มขึ้น ต้องการครอบครองประเทศชาติเลยทำนองนี้แหละหลวงตาไม่ยอมที่ ถ้ากูจะกราบพระรูปนี้กูขอกราบส้วมกราบกราบส้วมกราบฐานกูไม่กราบ ครูบาอาจารย์พูดให้ฟัง นี่แต่ว่าลึกๆภายในจริงๆนี่ ท่านหนักกว่านั้น หลวงตาบัวเรานี่ พอแม่ครูอาจารย์รูปนั้นพูดให้ฟังนะแต่จะจริงแค่ไหนเราก็ไม่ได้ฟังด้วย ถ้าผิดถ้าไม่ได้พูดถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ได้พูดก็กราบขอขมาด้วย ถ้ากูกราบพระรูปนี้กูกราบหมาดีกว่าท่านว่า หลวงตาบัวเราเนี่ย ถ้าให้กูกราบพระ รูปนี้กูกราบหมาดีกว่าท่านว่าอย่างนี้นะ เราก็ฟัง ดังนั้นพอเราไปฟังรวมกันแล้วก็ไปรวมอยู่ที่คุณห้วยแม่สอด ท่านอาจารย์สากับสะอิ่งหนี นั่นแหละ พอ ไอ้นำกลุ่มของพระเราไปที่อันนั้นแล้วที่วัดอโศการาม หลวงตาเป็นคนเทศเพื่อปลุกใจพระให้รวมตัวกันเพื่อรักษาประเทศชาติบ้านเมืองรักษาหลักธรรมหลักวินัย การนี้หลวงปู่ได้ฟัง เนี่ยอย่าว่านะไม่ได้ว่ามาประท้วงมาเดินขบวนขเบียนอะไรนะ พระเรานี่พระป่าที่อยู่ป่าอยู่เขาออกมาประชุมกัน เพื่อแสดงให้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาท่านว่าพูดไปทำนองนี้แหละ ว่าพระเหล่านี้พระดีที่ทรงธรรมทรงวินัยก็มีเยอะ ประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องเข้ามาดูแล ปกป้องร่วมกันเพราะเป็นประชาชนร่วมกัน ก็ยกเราสมัยพุทธกาลยกว่าโอ้ก็ต้องตานี่ใช่ไหมเทศขึ้นยิ่งโอ้ยทีนี้จะว่ากระเทือนเลื่อนลั่นในสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลกเนี่ยเราก็ฟังกันนี่เราฟัง ใหม่ๆนี่แหละ ตอนแรกเราไม่รู้นะเพราะเราไม่เคยฟังของพวกนี้ ไม่มีนี่ก็อยู่ป่าอยู่เขานี่ตั้งแต่ก้าวแล้วบรรพชาตั้งแต่ปี41นั่นน่ะ ไม่เคยได้ยินได้ฟังจนปีพ.ศ. 2549 ได้ฟัง ธรรมะขององค์หลวงตาครั้งแรกที่ถ้ำเง่าแม่เสลียง ขอโอกาสครูบาอาจารย์รูปหนึ่งอยากฟัง สมัยนั้นเป็นแผ่นซีดีนี่ใช่ไหมล่ะเราก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังสักทีเราอยากฟังไปจำพรรษาที่นั่น นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันเห็นไหมหลวงตาเราไหม แต่เรามันวกมาดูเราโอ้เรามีบารมี ขอหลบเข้าป่าเข้าเขาเดี๋ยวก็ตายละ ข่าวขอเข้ามาพระแม่ครูอาจารย์ทุกรูปด้วยที่สู้ร่วมกันท่านสะอิ่งพูดท่านสะอิ่งหนีนะ โอ้ยสู้เขาไม่ได้เขาไล่ฆ่าผมนะผมหนีมาอยู่ชายแดนนี่ท่านจะหนีไปไหนล่ะสะอิ่ง ถ้าท่านสะอิ่งนี่ยังอยู่นะยังอยู่ในเป้ของพระเหลืองนี่ ถ้าได้ยินได้ฟังกันนี่ก็เข้าใจนะว่าหลวงปู่เป็นใคร นะอาจารย์สาอาทิตย์สาก็เหมือนกันนะ เคย อยู่ร่วมกันในสมัยที่ขุนห้วยแม่สอด ที่หลวงปู่หนีออกจากป่ามานั่นแหละก็คุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องที่โสตุโสเป็นโสตายกับองค์หลวงตาบัวเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันร่วมกันถูกเขาไล่ จากบุรีรัมย์หนีมาชายแดน เขาไล่ฆ่าท่านสะอิ่งท่านสะอิ่งพูดให้ฟังนะจริงที่แค่ไหนเราก็ไม่ทราบแล้วเราก็ฟังอย่างเดียวเอาท่านกลัวตายขนาดนั้นเลยสะอิ่ง ผมไม่กลัวตายเท่าท่านหรอกว่า ท่านซัดเราไงเราถึงฟังจำไว้แต่นั้นผมไม่กลัวตายเท่าผมไม่กลัวตายเท่าท่านหรอก ท่านนั่นแหละกลัวตายอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวไม่สนใจกับหมู่กับพวกกลัวเหรอ ท่านว่าเป็นธรรมะแล้วก็สะดุดปุ๊บเลยนะตั้งแต่โน่นแหละปีพ.ศ. 2548หลวงปู่เพิ่งพูดให้ฟังนี่แหละท่านก็ซัดเราคืนเหมือนกันนะ นี่ผมหนีนี่ผมหนีตั้งหลักนะ เขากลัวก็กลัวแต่ผมหนีตั้งหลักแต่ผมก็สู้อยู่เพราะหลวงตาบัวพาสู้ แต่ท่านที่ไม่สู้กับหมู่กับพวกอยู่ป่าอยู่เขาสบาย นั่นเห็นแก่ตัวไหมท่านว่ากลัวตายไหมท่านนั่นซัดๆละคืนเหมือนกันแล้วก็เงียบ พอผมพูดให้ฟังนี่แหละ เนี่ยท่านถ้าท่านจะอิงท่านยังอยู่นะอยู่ในเปเปอร์เหลืองได้ยินได้ฟังการนี้ก็คงจะทราบนะว่าหลวงปู่คือใคร คงจะจำเราไม่ได้แต่เราจำได้หมดนั่นแหละท่านสาธิตสาท่านจะอิงจานขาว เราจำได้หมดนั่นแหละจานขันนั่นน่ะ นั่นเพราะเราอยู่นั่นนี่ ความทรงจำหลวงปู่ยังดีอยู่นะไม่ใช่ว่าเราเป็นผีบ้านี่ เราก็ฟังหมู่แต่เราระลึกถึงว่าเราจะตายอยู่ เราไม่พูดต่อนะก็จากนั้นเราก็หนีขึ้นดอยแม่ละเมือง เราคิดว่าจะตายแล้วก็บอกกับปอก็ขอโอกาสไปด้วยนั่นแหละให้เดือนหนึ่งนะปอเพราะว่าเราจะตายอยู่ปีพ.ศ. 2549ถ้าปีพ.ศ. 2549เลยไปแล้วเรายังไม่ตายนี่เราออกจากกันนะเราว่างั้นนะพระเจ้านี่จะเผาเราไม่ต้องรักเราว่างั้นกลับท่านมิตานินซะเพราะท่านเพิ่งบวชนั่นยังไม่ถึง5 พรรษานั่นแหละ สมัยนั้นอาจารย์ปอนี่เพิ่งบวชใหม่ได้พรรษาหนึ่ง วันนั้นก็ไปคุยกับอาจารย์ขาวอยู่อาจารย์ขาวก็จำเราไม่ได้เราก็ไม่ได้บอกหรอก ผมไม่บอกนะว่าผมเป็นใครมาจากไหนลองนึกตึกตองดูนะก็เลยว่าอย่างนั้นหลวงปู่จำได้หมดนะ พูดถึงเรื่อง นี้ไม่ใช่ว่าเรื่องการเมืองนะลูกเรื่องของศาสนาเราต้องช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน อย่าไปยุ่งกับการเมืองนะลูกนะแต่ต้องร่วมด้วยช่วยกันคือรวมตัวกันเป็นกลุ่มเหมือนหลวงตาพาทำเพื่อให้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนาว่าผู้เป็นพระแท้ผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผลยังอยู่ ไม่ได้ทะเลาะเบาะแวงกันเหมือนทันโลก เห็นไหมล่ะ งั้นก่อนเราก็ ตอนนั้นก็จะกลับมานะกลับมาหมู่แล้วก็เลยอุ้ย เดี๋ยวก็จะตายแล้วเข้าป่าเข้าเขาดีกว่าอีกไม่กี่วันก็จะตายแล้วนั่นจึงตัดสินใจ เข้าป่า ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆและไม่คิดที่จะกลับออกมาอีก เพราะเราไม่มีบารมีนี่ นั่นเราเป็นพระที่สร้างบารมีมาไม่มากไม่สามารถที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบัน เราคิดของเราอย่างนี้สมัยก่อนนั่นเราก็อยู่ของเราอยู่กันไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนตายตามป่าตามเขารูปเดียว เดี๋ยวนี้เป็นไง จะบอกเราจะค้านมาอีกว่าเอ้าก็รู้ว่าตัวเองไม่มีบารมีก็ออกมาเทศหายมันอะไรเขาจะว่า นี่ฟังนะตอนนี้นะ นี่เป็นการสร้างบารมี ลูกเข้าใจไหมพาลูกสร้างบารมี เราจะเป็นเต่าหัวหดอยู่ในกระดองงั้นเหรอไม่สร้างบารมีเหรอ กี่ภพกี่ชาติที่พระเจ้าสร้างบารมีมา บางชาตินี่โดนเนรเทศโน่น ออกนอกประเทศโน่น บางชาตินี่โน่นตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากแทบจะไม่มีอะไรกินถูกทรมานทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเป็นการสร้างบารมี นั่นเรื่องของเรื่องมันเอาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อน้อยหยุดสร้างบารมีแล้วใช่หลวงปู่หยุดสร้างบารมีแต่พาเหล่าลูกศิษย์ลูกหาสร้างบารมี เราต้องเข้าใจด้วย จะบอกว่าเราไม่มีที่ไปที่มาไม่มีที่มาที่ไปอีกเราพูดให้ฟังด้วยเหตุและผลสมเหตุสมผล ถ้าอย่างนั้นลูกเราก็ไม่มีบารมีที่พระพวกนี้ก็ไม่มีบารมีที่อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่มีบารมีที่ ประเทศชาติบ้านเมืองต้องการคนดีนะลูกนะพระพุทธศาสนาต้องการพระดีต้องการอุบาสกอุบาสิกาดี เราจะหลบเหรอ กลัวเหรอ ท่านจะยิ่งซัดเราต้องเรายังจำได้อยู่นั่น โอ้ยแต่ผมนั่นว่ากลัวเป็นกลัวตายเหรอ ถ้าว่าผมกลัวเป็นกลัวตายนี่ผมว่าท่านนั่นแหละกลัวเป็นกลัวตายกว่าผมเพราะท่านไม่เข้าหมู่ท่านอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวท่านว่าท่านก็ซัดเราเหมือนกันนะ นั่นแหละ ท่านก็ไม่พูดมากหรอกผมขอขมาท่านนะ ผมกำลังหงุดหงิดอยู่เดียวนี่ผมหนีมาจากโน่นว่า เพราะว่าแพ้เขาอะ เนี่ยเขาก็ตามหาว่าใครเป็นหัวหน้าหัวตาออกหน้าออกตาหมดเขาก็ตามเจ็บอยู่นี่ว่า นั่นแหละเราก็เตรียมพร้อมนะตอนแรก เราคิดจะออกมากับหมู่นะ ปีพ.ศ. 2548 ออกพรรษาแล้ว ช่วงเทศกาลกฐิน เราเห็นภาพ หนังสือพิมพ์ครั้งแรก ท่านอาจารย์ดัน ท่านเป็นคนให้เราดู เห็นไหมประเทศชาติไทยเราเห็นไหมล่ะ ท่านชื่ออะไรนะว่า ผมเรียกกันตามนี่ว่าเขาเรียกว่าผมว่าอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยดูนั่นนี่ ดูในหลวงเราที่ เขากั้นไปหมดท่านพูดอย่างนี้นะดูที่พระองค์สังฆราชเรานั่น เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วออกงานทรงงานไม่ได้ นั่นพระองค์ในหลวงเราก็ทรงงานลำบากเห็นไหมล่ะดูเอานะ พวกเราจะไม่ช่วยกันเหรอ ท่านก็พูดถูกนะแต่เรานี่ที่มันไม่ดีเองนะเพราะเรารู้ว่าบารมีเราไม่มีเพราะใจมันไม่เป็นอย่างนี้นะสมัยก่อนนี่มีจะถอยหลบถอยหลบหลบถอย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  ไม่อยากมีชื่อ ไม่อยากให้ใครทราบ ว่าเรามาจากไหนเชื่ออะไร เรื่องของเรื่องมันครั้งแรกจริงๆนั่นนะที่เราได้สดับรับฟังข่าวทางโลก แต่เราไม่อ่านนะ ท่านเอาหนังสือพิมพ์มาโยนต่อหน้าเราดูเอาท่านพูดอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ประเทศชาติบ้านเมืองเรานี่ถ้าเราไม่ช่วยกันใครจะช่วย พระก็เป็นคนในประเทศชาตินะไม่ใช่เป็นเทวดาเหาะมานี่ท่านว่ามันก็จริงแต่เรามันก็บ้าเองของเราเพราะเราไม่เอาหมู่เอาพวกไปเอาใครสมัยก่อนเราเป็นอย่างนั้น พอมาอยู่นี่ปั๊บก็เริ่มขยับเป็นไหมล่ะ ต้องพาลูกสร้างบารมี ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ปกป้องพระศาสนาปกป้องสถาบันนี่เป็นการสร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ใครเป็นผู้กระทำมา พระพุทธเจ้าเคยกระทำไหมเคยดังที่เล่าให้ฟัง เมื่อพระเจ้าวิทูลจะยกทัพ ไปตีกรุงกบิลพัสพระองค์ไปทรงห้ามตั้ง3 ครั้ง วงศาคณาญาติพระญาติของพระองค์ทะเลาะกันแย่งน้ำกันพระองค์ก็เข้าไปห้าม นั่นแหละเพื่ออะไรเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระศาสนา เพื่อสถาบัน สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด ทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงว่าหลักวิชาการของพระพุทธศาสนาทำเพื่ออะไร อย่าลืมว่าเราอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่นะ ทำยังไงประเทศชาติบ้านเมืองจึงจะสงบร่มเย็น ทำยังไงพระพุทธศาสนานี่จะมีพระ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงมรรคทรงผล เป็นพระที่มีความคิดมีสติปัญญารอบข้อขอบชิด เพื่อทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคง นี่หลวงปู่แสวงหานี่ เดี๋ยวนี้หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนนะอานนท์ที่จะมีคนดีพูดจริงทำจริงอยู่คนหนึ่ง นี่ในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนะหนึ่งในล้านจะไป70 ล้านคนในประเทศไทย แยกออกไป ถือพระพุทธศาสนาก็ประมาณสัก50 ล้านมั้ง ประมาณนี้แหละ แต่ว่ามีคนที่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาหรือไม่แม้แต่พระก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ เราจะหลบไปไหนล่ะ นั่น เราไม่อาจไม่หาญเหรอ ไม่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเหรอไม่ปกป้องพระพุทธศาสนาสถาบันเหรอ นี่เรื่องของเรื่องมัน ก็เราพอแล้วนี่ ไม่แสวงหาอีกแล้ว พระอรหันต์ก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไป พระนาคาก็ไม่เป็นสกิทาคาก็ไม่เป็น นั่น พระโสดาก็ไม่เป็น ไม่ไปไหน ปัจจุบันนี้ทำยังไงประเทศชาติบ้านเมืองจึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ทำยังไงพระพุทธศาสนา จึงจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล ทำยังไงจึงจะปกป้องสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ให้อยู่อย่างนี้สืบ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 ไป นั่นรู้เข้าใจไหม ความคิดนี้ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเป็นมันต้องเป็นมาหลายภพหลายชาติแล้วแต่หาก โดนกิเลสเตผีบีบบังคับไว้ การหลบซ่อนอยู่ในป่าในเขา ลูกจะคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะนั่นแหละกิเลส อยากหลบก็กิเลสอยากสู้ก็กิเลส อยากดังก็กิเลสไม่อยากดังก็กิเลส ต้องเข้าใจด้วย อยากพูดก็กิเลสไม่อยากพูดก็กิเลส มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีนี่ด้วยเหตุด้วยผล เราต้องเข้าใจอย่างนี้นะ โอ้ยไม่เอาละไม่สู้ละ ปล่อยไปละเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมละจะว่าเอาพระพุทธเจ้าทำไมต้องไปห้ามพระเจ้าวิทูล ทำไมต้องไปห้ามพระญาติถ้าว่าเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ถ้าว่าเชื่อผลเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมพระพุทธเจ้าไม่ออกประกาศพระศาสนา คำว่าเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมกรรมเก่าด้วยกรรมใหม่ด้วย หมายถึงบารมีเก่าบารมีใหม่กรรมเก่าที่สร้างกรรมเก่าและกรรมใหม่ที่สร้างบุญเก่า ที่สร้างไว้บุญใหม่ที่สร้างเพิ่ม บาปอกุศลเก่าที่สร้างไว้บาปอกุศลใหม่ที่สร้างเพิ่มและละบาป ลูกลองคิดดูดิพุทธเจ้าสอนนี่ละอ่อนนะสอนนี่ได้ผลนะ พอมันนึกถึงตอนนั้นนี่ปั๊บปัญญาเราก็เลยเกิด นั่นก็เรียกว่า เป็นผู้ที่สร้างบารมี สร้างบารมีใหม่ทำให้ลูกให้หลานเห็น เป็นผู้ที่มีสติกำลังปัญญาในการพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างบารมี สร้างแบบนี้ถ้าเราจะบอกจะสอนอย่างเดียวล่ะไม่พาเขาทำล่ะ เห็นไหมล่ะพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ ถ้าพวกเธอไม่รักษาใครจะรักษาเรื่องพระธรรมพระวินัย แม้เราตถาคตเป็นผู้บัญญัติเรื่องพระวินัย เป็นผู้เทศเอาธรรมะออกแสดงเราก็ยังรักษาป้องกันปฏิบัติตาม เห็นไหมล่ะเรื่องพวกเราเป็นไรล่ะ ถ้าหลวงปู่ไม่ยอม หลบซ่อนตามป่าตามเขาไม่ยอมออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย ก็แสดงว่ากิเลสเปรตผีกินใจหลวงปู่ หลบซ่อนอยู่นั่น คิดว่าจะตายตามป่าตามเขารูปเดียวรูปไหมนั่นแหละกิเลส ลูกเข้าใจไหม นั่นแหละกิเลสนั่น ไม่ใช่อย่างดีไม่ใช่ของดีนั่นน่ะ ข้าพเจ้าจะหลบซ่อนอยู่ตามป่าตามเขารูปเดียวไม่กลับออกมาอีกจะอยู่อย่างนี้จนตายจนตายนั่นแหละกิเลส ออกมาแล้วครับสมถ้าออกมาแล้วก็จะบอกว่าข้าพเจ้าอยากเด่นอยากดังต้องให้คนรู้จักข้าพเจ้ามากคนต้องมาศรัทธาข้าพเจ้ามากนั่นแหละกิเลสอีก คืออยากดังก็กิเลสไม่อยากดังก็กิเลสอยากพูดก็กิเลสไม่อยากพูดก็กิเลส นั่น เอาธรรมวินัยเนี่ยเป็นเครื่องวัด พูดก็พูดตามนั้นปฏิบัติก็ปฏิบัติตามนั้นนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะในเรื่องพาลูกสร้างบารมีนะ ถ้าเรา ไม่ช่วยประเทศชาติบ้านเมือง เกิดสมมติว่าคนเป็นเหมือนพวกเราคิด เหมือนหลวงปู่นี่ คิดแบบหลวงปู่สมัยก่อนนี่มีแต่จะหลบซ่อนตามป่าตามเขารูปเดียวแล้วเกิดคนในประเทศชาติที่ถือพุทธศาสนาเป็นแบบนี้หมดล่ะ ประเทศชาติเราจะอยู่ยังไง พระศาสนาจะอยู่ยังไงสถาบันจะอยู่ยังไง มันก็เป็นเมืองร้าง จะไปไหนล่ะ เบื่อหน่ายไม่เอาอะไรก็เป็นคนขี้เกียจขี้คร้านเห็นไหมล่ะ ตามถนนหนทางก็เต็มอยู่นะ นั่นแหละคนไม่เอาอะไร แก้เสื้อแก้ผ้า พวกเมายาบ้านั่น ร้องวุกวุกวิกวิกไม่ทำอะไร พวกหนักแผ่นดินพวกกลกประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนั้น เห็นไหมล่ะบางเช้าลูกก็เห็นนี่เต็มอยู่ในไอ้นั่นอยู่ในถนนหนทางนั่น วันนั้นก็วิ่งเข้ามานี่มาไล่ฆ่าพระอยู่ในวัดป่าห้วยลินนี่